สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้อยู่ที่ซอยจุฬา ห้าสิบ นะฮะ ข้างหน้าก็คือสามย่านมิตรทาวน์นะครับเลี้ยวซ้ายไปก็คือโรงเรียนสาธิตจุฬานะครับ ในซอยนี้เอาจริงๆก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมู แล้วก็ข้าวราดแกงนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านตัดผมร้านเสริมสวยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินข้าวมันไก่สองสีนะฮะ เจ้าเก่าก็อยู่ที่ตลาดสามย่านเก่านะฮะ เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด นะฮะ ก็เกือบ หกสิบ ปีแล้วนะฮะ วันนี้เอาข้าวมันไก่ผสมครับ
อ่ากี่ห่อคะ
เอาหนึ่งจานฮะกินที่นี่
ห่อ
บรรยากาศที่ในร้านนะฮะทุกคน ข้าวมันไก่ผสมราคาก็อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ก็มีข้าวมันไก่ต้มนะครับ แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดนะครับ ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ นะฮะ ตอนนี้ก็มีน้ำซุปมาเสิร์ฟนะฮะ ถือว่ารวดเร็วทันใจเลยนะฮะทุกคน นี่นะครับ ผมก็สั่งเป็นข้าวมันไก่ผสมนะฮะ ก็มีทั้งไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะฮะ จานใหญ่ๆแบบนี้ราคาก็อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ก็มีน้ำจิ้มไก่ทอดแล้วก็น้ำจิ้มธรรมดานะฮะ โอเคครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ก็สำหรับร้านข้าวมันไก่สองสีนะครับ ก็เป็นร้านที่เปิดมาเกือบ หกสิบ ปีแล้วนะฮะ เจ้าเก่าก็อยู่ที่ตลาดสามย่านนะครับ ก็สามารถมากินได้นะฮะ ร้านก็อยู่ในซอยจุฬา ห้าสิบ นะครับ ซอยจุฬา ห้าสิบ ก็อยู่หลังสามย่านมิตรทาวน์นะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ